ดูมันดูดเข้าไปดิ สวัสดีค่ะพรเจริญเครื่องจักรกลนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทดสอบนะคะ ตัวตัดหญ้าใบวายนะคะ แบบติดรถไถนะคะ ตัวนี้ขนาดหน้ากว้างนะคะ อยู่ที่1 เมตรนะคะ นี่นะคะ ก็ตัวนี้นะคะเราจะมาลองทดสอบนะคะ กับตัว ใบตัดใบวายนะคะ ตัวนี้เป็นแบบใบวายนะคะ เราจะมาทดสอบกับตัว ทางปาล์มทางจากอะไรเนี่ยนะคะตัวคือตัวนี้จะเป็นใบจากใบต้นปาล์มอะไรเงี้ยนะคะ จะมาทดสอบกับตัวตรงนี้นะคะ ก็จะลองเอาใบวายนะคะ เป็นตัวตัดนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดสอบกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราใช้รถไถนะคะ 23 แรงม้านะคะ ของเก่าญี่ปุ่นนะคะ
ลองความหน้าลงนิดนึงไหม
นี่นะคะ
มันเงยไปหน่อยอ่ะไอ้ขากลางอ่ะคว่ำลงหน่อย
เคลียร์ ระบบนิดนึงนะคะ ให้ตัวมันคว่ำหน้านิดนึงนะคะ เพื่อการตัดที่ดีขึ้นนะคะ
คว่ำนะไม่ได้เงยนะแค่อย่างเดียว แค่เดียวว่า
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบกันเลยนะคะ ตัวนี้หน้ากว้าง1 เมตรนะคะ ใช้เป็นตัวใบตัดใบวายนะคะ มันดูดเข้าไปดิ นี่นะคะ โอ้
ยอดเลยฮะการ์ตูนด้วยครับ เอาที่มันพับอยู่
อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่ตัดไปเมื่อสักครู่นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ถูกตัด ทุกอันนะคะ ถูกตัดทุกชิ้นนะคะ
เอาเข้าหน้าด้านนี้เลยครับ
นี่
เนี่ยสีการมันทำไปอย่างเดียว สรุปสองแฉกก็ตัดได้ทางปาล์มทางเท้าแล้วกูไปทำใบค้อนมาทำไมเนี่ย ใบค้อนไปตีรากไม้แล้วกันนะครับ สรุปคือลูกค้าวันนี้มีคนถามว่าเมตร20เมตรอะไรตัดทางปาล์มได้ไหมครับเมตรเดียวก็ตัดได้นะครับ สองแฉก สองแฉกก็ตัดได้
โอเคค่ะ ก็ สรุปใบสองแฉกหรือว่าใบวายนะคะ สามารถตัดทางปาล์มหรือใบจากใบมะพร้าวได้นะคะ ลูกค้า นี่
เอาเลยป๊อปตามสบายเลยอยากเล่นต่อ ของแถมนะคิดแถม
โอเคค่ะ สนใจแบบนี้นะคะ ติดต่อทักกันเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านพรเจริญเครื่องจักรกลนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ